อ่ะเดี๋ยวลอง run แผงอะมอร์ฟัสนะครับ แผงอะมอร์ฟัสมันมา หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะ อ่ะเดี๋ยวลอง run ดูครับผม อ่า ติดไหมเฮ้ยติดนะครับนี่ครับติดนะนี่ ได้นะครับว่า บอร์ดตัวนี้นะครับมันจะดึง ไฟไปใช้งานตัวที่มีแรงดันที่สูงกว่านะครับผม สวัสดีครับผมศิวกรนอนนาครับผมเนาะ หรือตาหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับผมเนาะนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับผมเนาะ นะครับรูปร่างผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาผมกับประมาณนี้แหละครับผมเนาะอ้วนๆนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับมื้อนี้กะ ขอสวัสดีนะครับเนาะ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เนาะในช่อง YouTube นะครับผมเนาะไลน์ต่อไลน์คลิปนะครับที่ผมเอ่อ ทำคลิปเกี่ยวกับงานแผงโซลาร์เซลล์นะครับเนาะล่าสุดนะครับผมได้แผงเอ่อบอร์ดบอร์ดผสมไฟสามบอร์ดไอ้สามแหล่งจ่ายนะครับผมเนาะ ทีนี้นะมันล่าสุดที่ผมทำคลิปไปนะครับ ผมงงนะครับว่าเอ่อใครที่ ดูคลิปแล้วนะครับก็จะ งงๆนะครับผมเพราะว่าผม ใช้สองแหล่งจ่ายนะนะครับจะเป็น แผงห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับมันจะออกที่ สี่สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับกับ แผง เอ่อ half cell นะครับสี่ร้อยวัตต์นะมันจะออกมันจะออก เอ่อ สามสิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับรวมกันแล้วเนี่ยมันจะได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด โวลต์นะครับผมแต่นะครับ เวลา เอ่อ รวมไฟแล้วนะครับเวลาไฟมัน output ไฟออกนะครับไฟออกไปใช้งานเนี่ยครับ เอ่อมัน จะเหลือแค่ สี่สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับผมเนาะผมก็งงๆเหมือนกันนะครับว่า ทำไมไฟมัน drop ลงเยอะขนาดนี้นะครับมันเกิดการสูญเสียตั้งสามสิบห้าโวลต์นะครับผมเนาะอ่ะ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อแผงมอฟัสนะครับแผงมอฟัสนะครับแรงดันมันจะสูงนะครับแอมมันจะต่ำนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อทดลองเหมือนเดิมเลยนะครับผมจะถอดแผง ตัวสี่ร้อยวัตต์ออกนะครับแล้วก็ เอ่อจะมาแทนที่สองแผงผมจะต่อนะครับต่ออนุกรมนะครับเนาะอนุกรมกันนะครับมันจะได้แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับผมเนาะอ่ะผมวันนี้ผมจะต่อสองแผงนะแล้วก็ จะคงไว้ แผง half cell สี่ร้อยไอ้ห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับไว้ นะครับหนึ่งแผงนะครับแล้วก็มาผสมกับตัวแผง เอ่ออะมอร์ฟัสนะครับผมสองแผงนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปติดตามชมกันเลยครับว่า เอ่อตัวแผงไอตัวบอร์ดผสมไฟผมนะครับมันจะสามารถทำงานได้ไหมแล้วก็มันจะสูญเสียแรงดันอีกไหมมันจะสูญเสีย กี่โวลต์นะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับผม อ่ะนี่นะครับแผงมอฟัสผมนะสองแผงนะครับยังไม่ได้ทำขึ้นหิ้งนะ นะครับเดี๋ยวรองบประมาณอยู่นะครับน่าจะสิ้นเดือนน่าจะ ทุกอย่างน่าจะขึ้นหิ้งเสร็จทุกอย่างนะครับผมเนาะอ่ะ วันนี้นะครับสองแผงนี้นะผมจะใช้สองแผงนี้นะครับต่ออนุกรมนะ นี่นะครับผม บวกใส่ลบนะครับแล้วก็จะเหลืออย่างละข้างนะครับบวกข้างหนึ่งลบข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับอ่านะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า แรงดันนะครับแรงดันมันจะได้เท่าไหร่นะสองแผงนะครับเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะอ่าโอเคครับ มาต่อกันนะครับผมนี่นะครับ จากแผงมอฟัสนะครับมาเข้าเบรกเกอร์นะ นะครับสองแผงปุ๊บมานี่นะครับ ผมถอดแผง half cell ออกไปแล้วนะ นะครับตัวนี้จะเมื่อก่อนจะเป็น half cell นะครับสี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นห้าร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะวัดให้ดูช่องนี้นะ อ่า เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน อ่านะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับที่มิเตอร์นะ นะครับแรงดันมันมาเท่าไหร่นะ นะครับต่ออนุกรมนะครับไม่ได้ต่อขนานนะอนุกรมนะครับต่ออนุกรม สองแผงอะมอฟัตนะครับผมเนาะมาดูนะครับแรงดันมันจะได้เท่าไหร่นะเวลานี้ก็เป็นสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วนะครับผม เนาะ จะได้เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองรันเบรกเกอร์ขึ้นเลยนะครับผม อ่านี่นะครับ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผม สองแผงนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผม เนาะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง นะ อ่า เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง นะ อ่า นะ นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะลองเอ่อ เอาเบรกเกอร์ ตัว ห้าร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะ อ่า ตัวนี้นะครับ มาเท่าไหร่อ่าได้ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับผม นี่นะครับแดดเวลา เที่ยงนะครับ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะ อันนี้คือแรงดันจากแผง ห้าร้อยสิบห้า วัตต์นะ half cell นะครับ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับผม อ่าวันก่อนวัดได้ สี่สิบสามจุดสาม นะครับวันนี้วัดได้ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะ อ่าทีนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาแผง ตัว เอ่อ half cell ขึ้นก่อนแล้วกันลองดูนะครับ ปึ๊บ อ่า ตัวนี้คือแรงดันมาที่ สี่สิบสาม โวลต์นะเอา ตัวเลขแบบไม่มีจุดนะ สี่สิบสาม โวลต์นะครับอ่า เดี๋ยวดูนะครับว่ามันเข้า สี่สิบสาม จริงไหม อ่า อ่า สี่สิบสามจุดสอง นะครับ อ่า เข้านะ สี่สิบสามจุดหนึ่งจุดสอง นะครับนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวมาวัดขาออกกันนะครับ ว่าออกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเร็วๆกันเลยนะครับผมเนาะ ผมก็ข้องใจนะครับผม อ่า มันจะได้เท่าไหร่ อ่า ได้เหมือนเดิมครับ สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะ สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะ นี่นะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะ เข้ามันเข้า สี่สิบสามจุดสาม นะครับ เนาะ อ่า สี่สิบสามจุดสาม นะ อ่า นี่นะครับผม สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะ สูญเสียไปที่ เอ่อ ประมาณ โวลต์กว่าๆนะ นะครับผม เนาะ ผมยังไม่เปิดแผงมอฟัดเข้านะ แต่พอมันมีแผงเดียวเนี่ยครับ การสูญเสียมันน้อยนะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดแผงมอฟัดเข้านะครับผม ตอนนี้คือบอร์ดไฟบอร์ดไม่ขึ้นนะ นี่นะครับ มันจะมีสถานะไฟบอกอยู่นะ นี่นะครับ ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ นะครับ ไฟยังไม่ขึ้นนะ ผมคิดว่าอาจจะแรงดันมันไม่น่าถึงร้อยกว่าโวลต์นะ มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ บอร์ดมันก็เลยไม่ทำงาน แต่แรงดันมันมันออกนะ แรงดันมันออกนะครับ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองรันแผงมอฟัสนะครับ แผงมอฟัสมันมา หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะ อ่ะ เดี๋ยวลองรันดูครับผม อ่า ติดไหมเฮ้ยติดนะครับ นี่ครับ ติดนะ นี่ นี่นะครับผม ไฟติดนะ ไฟติดแล้วนะครับ นี่ไฟติดแล้วนะ อ่า เพราะว่าแรงดันมันสูงไงครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองมาวัดดูก่อนนะ ว่า เอ่อ ขาเข้านะครับ input นะ มันจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่า นะครับ สังเกตที่ มิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เนาะ แผงมอฟัสมันจะเข้าช่องแรกนะ อ่า เดี๋ยวผมลองวัดดูนะครับ ว่ามันจะได้ร้อยกว่าโวลต์ไหม มือก็สั่นแล้วนะครับ หิวข้าว อ่า ได้ร้อยกว่านะครับผม ร้อยหกสิบสามนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสี่ นะครับผม เนาะ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสี่ โวลต์นะ นะครับผม อ่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะ อันนี้แล้วแต่แสงแดดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสี่จุดห้า นะ อันนี้ อันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ได้ สี่สิบสาม นะครับ แดดหุบแล้วนะ สี่สิบสองจุดเก้า นะครับ สี่สิบสองจุดเก้า เดี๋ยวจบไว้ก่อนนะ สี่สิบสองจุดเก้า นะครับผม เนาะ อ่ะ นี่นะครับ วัดครั้งแรกได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง กับ สี่สิบสองจุดเก้า นะ อ่ะ เอาแบบคร่าวๆนะครับผมนะ มา เดี๋ยวผมจะบวกให้ดูนะ ว่ามันได้เท่าไหร่นะ รวมออกมาแล้วนะครับผม เนาะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอ่อบวก สี่สิบสองเอาตัวเลขแบบ นั่นเลยนะไม่เอาจุดนะ เท่ากับประมาณนี้นะครับสองร้อยกว่าโวลต์นะสองร้อยเจ็ดโวลต์นะครับผมนี่นะ ประมาณนี้นะครับผม สองร้อยเจ็ดโวลต์นะอ่ะ เดี๋ยวมาดูไฟขาออกกันนะครับผมเนาะ มาดูไฟขาออกนะครับลุ้นอยู่ตรงนี้แหละนะครับมันจะได้ถึงสองร้อยกว่าโวลต์ไหมนะ อ่ะ มาดูกันนะครับผม ไฟขาออก แต่เท่าไหร่ <laughs> ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงสองร้อยกว่าโวลต์เลยนะครับผม ได้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบสองโวลต์นะครับผมนี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งโวลต์นะครับผม อ่าหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองโวลต์นะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา ไฟ จากแผง half cell ห้าร้อยสิบห้าวัตต์ลงนะ อ่ะ ลงแล้วนะครับนะมาดูกันนะครับว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะ อ่าเหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าเอาขึ้นเอาลง นี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามนะครับเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> หรือเป็นไปได้นะครับว่า บอร์ด ตัวนี้นะครับมันจะดึง ไฟไปใช้งานตัวที่มีแรงดันที่สูงกว่านะครับผมเนาะ แผงอะมอร์ฟัสนะครับมีแรงดันที่สูงกว่านะ นะครับผมมันก็เลยดึงแผงอะมอร์ฟัส นะครับออกมาใช้งานก่อนนะครับผมเนาะ อ่านะครับผม นะถ้าในกรณีนี้คือผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะ ถ้า เราต่อโหลดสมมุติว่าโหลดมันต้องการมากกว่าร้อยกว่าโวลต์เนี่ยนะครับมากกว่านี้นะ มันก็น่าจะดึง นี่นะครับมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองโวลต์นะครับ เนาะหรือเราต่ออินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันไม่ครบสองร้อยยี่สิบนะมันน่าจะดึงมาจากแผง half cell อีกนะครับอีก สี่สิบสามโวลต์เนาะ อ่าไอ้สี่สิบสองหรือสี่สิบสามโวลต์นะครับมันก็จะ ได้สองร้อย สองร้อยกว่านะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับเพื่อนๆน่าจะกระจ่างกันแล้วนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะ ก็คือหลักการของมันก็คือง่ายๆนะครับผมเนาะ สามช่องนี้นะครับผม ถ้าเราต่อช่องไหนนะ ที่ได้มากกว่าอ่าสมมุติว่าเรายังไม่พูดถึงไฟ เอ ซี นะ นะครับเพราะว่าไฟ เอ ซี มันมาสองร้อยกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะ เราต้องต่อไฟ ดี ซี เนี่ยให้สูงกว่าเสมอนะให้สูงกว่าตัวไฟ บ้านนะครับถ้าเราจะผสมไฟบ้านนะ นะครับในที่นี้ผมจะไม่พูดถึงไฟบ้านนะผมจะพูดถึงหลักการทำงานของมันนะนะครับโดยโดยใช้ไฟ ดี ซี ก่อนนะครับนะไฟ ดี ซี นะครับผมสมมติที่ถามต่อสองช่องนี้นะ นะครับสองช่องนี้นะถ้าสมมุติว่าช่องนี้มันมาสี่สิบสามโวลต์ช่องนี้มาสามสิบนะครับมันจะดึงตัวสี่สิบสามโวลต์ไปใช้งานก่อน นะครับผมเนาะมันจะออกออกก่อนเลยนะครับ สี่สิบสาม โวลต์นะ นะครับผมเนาะผมสังเกตแล้วนะครับ ผมลองลองลองปิดแล้วก็ลองเปิดดูแล้วนะครับเนาะไอโวลต์ที่มันต่ำนะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ แล้วก็บอร์ดผสมไฟนะครับ มันไม่ได้รวมไฟออกมาเลยนะ มันไม่รวมไฟให้เราเลยนะครับ ผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะรวมเบ็ดเสร็จให้เราออกมาเป็น output ออกมาเลย ไม่ใช่นะครับ ในที่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะ ขึ้นอยู่กับโหลดเราด้วยนะครับ ว่าโหลดเราใช้แรงดันเท่าไหร่นะครับ ผมเนาะมันก็จะดึงจากแผงอื่นนะครับ จากแหล่งจ่ายอื่นเนี่ย มาให้มันครบตามที่โหลดต้องการแรงดันนะครับ ผมเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมคลิปนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับตัว เอ่ออีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเกี่ยวกับบอร์ดผสมไฟนี่แหละนะอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเนาะคลิปนี้มันอาจจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ผมเนาะเดี๋ยวผมจะต่อ ครบเลยนะครับ ต่อในระบบ boost ด้วยแล้วก็ต่ออินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ผมอ่ะโอเคครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผม ขอบคุณครับ